สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกันกับจเด็จมือทองนะครับผมนะมาเจอกันในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับนะก็ห่างหายไปนะครับผมนะฮะรอบที่แล้วอิตาลีครับคุณผู้ชมครับนะฮะโอ้ <laughs> ยังเลียแผลไม่หายเลยนะคุณผู้ชมนะครับผมนะฮะมานะครับผมนะมาเจอกันในวันนี้นะครับผมนะอังคารที่ 19 พฤศจิกายน 2567 ครับคุณผู้ชมครับนะเหมือนเดิมทีมชาตินะครับผมนะหลีกหนีไม่พ้นจริงๆนะครับทั้งบอลโลกนะครับผมนะทั้งทางด้านของยูฟ่าเนชั่นส์ลีกนะครับผมนะมีให้ได้ติดตามกันตลอดครับคุณผู้ชมครับนะฮะมากมายนะครับผมนะส่วนทางด้านของในบ้านของจเด็จมือทองนะครับผมนะฮะทางด้านของตลาดสดของเรานะครับคุณผู้ชมครับก็สวยสดงดงามนะครับผมนะยังไงก็เข้าไปตามดูกันได้นะครับคุณผู้ชมครับนะจเด็จก็ได้คัดสรรเอาไว้ให้เหมือนเดิมนะครับผมนะสำหรับอาหารจานด่วนในบ้านของจเด็จนะครับค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับตี 2:45 นาทีนะครับผมนะฟุตบอลทีมชาติครับคุณผู้ชมครับยูฟ่าเนชั่นส์ลีกนะครับผมนะเราจะมาดูรายการนี้กันครับคุณผู้ชมฮังการีนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนะครับผมนะฮะเยอรมันนะครับผมนะต้องบอกตรงนี้เลยครับคุณผู้ชมครับนะว่าเปิดสถิติย้อนหลังนะครับผมนะฮะของ2ทีมนี้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะเจอกันในบ้านของเยอรมันครับคุณผู้ชมครับจบสกอร์อยู่ที่ 5-0 นะครับผมนะถือว่าเยอรมันทำผลงานได้ดีนะครับทั้งในศึกยูโรทั้งทางด้านของยูฟ่าเนชั่นส์ลีกนะครับคุณผู้ชมครับเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย2นัดล่าสุดเจอกันมาครับปี 2024 นะครับผมนะฮะเยอรมันได้ชัยครับนะครับผมนะถือว่าสุดยอดมากนะครับผมนะส่วนฟอร์มการเล่นของทางด้านฮังการีนัดล่าสุดพ่ายกับทางด้านของเนเธอร์แลนด์ครับคุณผู้ชมครับจบสกอร์ 4-0 ในบ้านของเนเธอร์แลนด์ฟอร์มในบ้านของฮังการีครับคุณผู้ชมครับนะก็ได้ชัยนะครับผมนะแล้วก็เป็นบอลเสมอด้วยในปี 2023 ปี 2024 นะครับผมนะฮะส่วนฟอร์มการเล่นของทางด้านเยอรมันครับคุณผู้ชมครับในบ้านนอกบ้านทำผลงานได้ดีนะครับผมนะฮะในนัดนี้นะครับคุณผู้ชมครับเจเด็ดมองว่า ดูตามกระแสนะครับโมเมนตัมแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับนะทางด้านของเยอรมันยังดูดีกว่าเยอะนะครับผมนะอะไรหลายๆอย่างเลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมนะอยากจะให้ เก็บกระเป๋าเดินทางนะครับผมนะไปเที่ยวเยอรมันนะครับผมนะหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับผมนะส่วนรายการอื่นครับคุณผู้ชมครับสามารถเข้ามาติดตามในบ้านของเจเด็ดมือทองได้นะครับผมนะสำหรับวันนี้เจเด็ดขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ